บแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถกระบะคือเก่าสายทำมาหากินสายวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> หรือว่าสายขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าเฮือนนะครับ เอาเมื่อนี้ครับมาแนะนำกันกับอีกับ Mitsubishi ไซโคลน แอล สองร้อย ตัวนี้ราคา โคตรประหยัดเลยวันเถาะ <laughs> เอามาแล้วครับนี่ตามเบิ่งเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ นี่นะครับนี่นี่นี่สำหรับรถกระบะ Mitsubishi แอล สองร้อย ไซโคลน ตัวนี้ทะเบียนบ่ใบไม้ยอยักษ์ห้าเก้าสี่สองลำปางนะครับ เอาทางด้านหน้าเต็มๆสีสันมีร่องรอยกันเก็บสีมาให้เบิ่งให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเก็บได้ในระดับหนึ่งเนาะมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆได้ชมกันได้เบิ่งได้พิจารณาเป็นทางเลือกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับสำหรับตัว Mitsubishi แอล สองร้อย สการ่าเอาว่าแม่น แอล สองร้อย ไซโคนนะครับนี่เอาไว้แล้วเบิ่งไปพร้อมกันชมไปพร้อมกันเลยนี่ด้านหน้าครับนี่ตาเต็มๆหน้ารอๆครับสีสันนี่ครับมีร่องรอยการเก็บมาเรียบร้อยอันนี้เหมาะเลยครับเข้าไปใส่งานบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆที่หารถไว้ใส่ประจำบ้านที่หารถเข้าหัวเข้าสวนหรือว่าหารถใส่ในชีวิตประจำวันเนาะครับจังตัวนี้ขออนุญาตแนะนำในราคาที่โคตรประหยัดเลยครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเดี๋ยวเบิ่งมาแล้วก็นี่ครับซุ้มหน้านี่ล้อหน้าฟังผู้โดยสารนะครับ นี่ครับแห่งๆให้เบิ่งกันเลยอ่าตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ายางขอบสิบ อ่าสิบอย่างไรนี่เบิ่งซะก่อนครับนี่ล้อแม็ก อ่าขอบสิบหกบ่แม่นบ่นี่ครับนี่ ยางล้อแม็กขอบสิบหกอืม ตัวนี้ครับนี่ อ่าสิบห้าอ๋อขอบสิบห้าครับตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบห้า ยางลึกๆดอกหนาๆครับใส่อีกเงี้ยวๆ บ่ต้องว่าต้องไปแล้วต้องไปเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางครับสภาพให้เห็นกันเลยครับตัวนี้เอกสารพร้อมโอน <laughs> ทะเบียนครับมีครบพร้อมเอกสารครบเลยวันเถาะตัวนี้เดี๋ยวแอ๋วนุแฟนเพจพาชมด้านนอกสกอนนี่จะมีร่องรอยการเฮ็ดนะครับตรงที่เฮ็ดสีมาด้านล่างตรงนี้อันนี้ถ้าท่านรับได้กับสภาพนี้ก็มาพิจารณาเอานะครับนะเบิ่งขัดส่งขัดซี่สกอน นี่นะครับขัดซี่ ให้เบิ่งขัดซี่ด้านล่างครับนี่ ล่าขัดซี่สวยๆบ่มีรอยดามนะครับ ขัดซี่สวยๆเออนี่ตัวนี้สติกเกอร์เหลือคือเก่ายังให้เห็นครับนี่ Aero Body ว่าซั่นนี่เอาให้เบิ่งกันครับนี่ช่วงหลังคงหลังคาบ่มีหม่องผุครับแต่ว่าก็มีรอยแตกให้เห็นอยู่เป็นอ่าเล็กๆน้อยๆให้เห็นกันอยู่แต่ว่าโดยรวมแล้วน่าใช้นะครับสำหรับรถกระบะคันนี้ ครับเทียบกับราคาแล้วโอ้โหผมว่านี่น่าใส่สุดๆเลยครับช่วงล่างนี่คัดซี่นี่โอ้สวยครับแห่งครับนี่ด้านนี้นะครับให้เบิ่งก่อนแห่งแห่งกันเลยวันเถาะอ่าหลอกดอกยางล่องลึกๆครับล่องลึกๆนั้นหนาเลยครับดอกยางครับน่าใส่ครับผมเอานี่ครับนี่ทางกระบะด้านหลังนะครับนะมีให้เห็นตรงนี้ก็มีให้เห็นครับฝาธงฝาท้ายครับไฟท้ายเอาหน้าใส่กันไปอีกอย่างครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ้งครับเบิ้งทั้งใต้ท้องเพิ่นสะก่อนในเฮ ชมเบิ้งครับแห่งกินเขียนอยู่วันเถาะ เออรถราคานี่สภาพนี่โอ้หายากครับหาบ่ได้เด้อแอลนูแฟนเพจสิเว้าสู่ฟัง เอาช่วงท้ายครับกระบะท้ายครับเม็ดองเม็ดอาร์คเบิ้งไปน้ำครับชมไปพร้อมไล่เนอร์ให้พร้อมนะครับตัวนี้ก็เม็ดอาร์คอยู่นะครับอยู่ครบนะครับสองเม็ดตรงนี้นะครับสองเม็ดนะฮะตรงนี้ก็มีนะครับอยู่สองเม็ดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาครบนะครับอันนี้คือบ่งบอกว่าท้ายนี่การันตีเลยบ่มีชนมานะครับตัวนี้นะครับนะอุ้ยตายนี่ เออ อึบเอาเอาขึ้นให้เบิ่งปิดมานี่ ครับนั่นปิดกรึบกรึบนี่ ฝาทงฝาท้ายสวยครับมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะใส่อีกตั้งหากอืมตัวนี้ไล่ล็อกยังก็โอเคครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งติดเครื่องยนต์ให้ชมครับนี่ก็คือฝั่งขวามือของผู้ขับนะครับ นี่ ตัวนี้สีสวยครับสีสวยเฮ็ดมาสีสวยๆเลยวันเถาะครับตัวนี้เอาเบิ่งช่วงล่างครับนี่เบิ่งทางใต้ครับ นี่แห้งๆเลยนะครับแห้งๆให้เบิ่งกันเลย นี่ดอกยางล่องลึกๆดอกหนาๆแม็กขอบสิบห้าหนาใส่กันเลยครับ เก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆผู้ที่เอาเข้าหัวเข้าสวนผู้ที่ไปใส่ในชีวิตประจำวัน นี่นะครับช่วงลงช่วงล่างคัดส่งคัดซี่ สวยนะครับคัดซี่สวยหนาใส่นะครับบ่มีร่องรอยของการดามครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับอันนี้ด้านในครับนี่มีให้เห็น เอาตามสภาพเด้อเพื่อนๆครับ นี่เดี๋ยวพาเบิง ห้องเครื่องแล้วจึงมาติดเครื่องให้เบิงครับสตรงสตาร์ทด้านหน้าด้านนี้คอนโซลอาจจะมีรอยแตกให้เห็นนะครับมีแน่แตกนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมแล้วโอ้โหเบาะแม้คืองามแต่นาใส่กันเลยครับนี่เบาะหนังย่างดีนะครับ ตัวนี้ครับนี่ข้างบนบานนี้เอา อันนี้ตามนี่นะครับตามภาพให้เห็นเลยครับ โดยรวมแล้วกับเทียบกับราคานี่แอลนูแฟนเพจว่าน่าเอาไปใส่นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาส่วนพวงมาลัยแบบไหนเอาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ ตัวนี้ล้อนาซุ่มล้อนาครับนี่ นี่ล้อนานะครับแห่งๆกันเลยช่วงล่างใต้ท้องครับแห่งๆบ่มีห้อยเยี่ยมห้อยเยี่ยมมันเถาะ อืม ให้เบิ่งกันซะก่อน อึบ นี่เครื่องดีเซล <laughs> ปรึบนี่ สำหรับห้องเครื่องแห่งๆกันเลยครับ เครื่องยนต์ดีเซล นี่ ตัวนี้ครับนี่เอาเดี๋ยวสิพาติดเครื่องสตาร์ทให้เบิ่งเครื่องยนต์แห่งกินเขียนอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นจอ อยากได้รถราคาพิเศษรถราคาถูกๆโทรฟ้าวเร่งรีบนะไว้จักหน่อย ตัวนี้ครับนี่น่าใส่อีกตัวหนึ่งสำหรับแอลนูแฟนเพจขอแนะนำเอาว่าแล้วติดเครื่องให้เบิ่งกันซะก่อน ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Mitsubishi L สองร้อย ไซโคลนนะครับ อุ๊บนั่งก่อนว่าแล้วปื้เบาะนิ่มครับเบาะนิ่มอ่าตัวนี้บ่มีแอร์ อ่าบ่มีเครื่องเสียงอ่าเพราะอาจจะได้ไป นั่นเอาครับ เดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับ โอ้ แช่เดียวครับ นี่ตัวนี้แช่เดียวนะครับแช่เดียว อืม นะ ถ้ามาเบิ่งของเครื่องซะก่อน ฮะ เอาพาเบิ่งของเครื่องซะก่อนครับบัดนี้ติดเครื่องให้เบิ่งแล้ว นี่เครื่องยนต์ครับนิ่งๆกันเลยนะครับ อ่าการทำงานของเครื่องยนต์ มิตซูบิชิ L สองร้อย ไซโครนนะครับตัวนี้ไซโครน นะครับ ต้องเพิ่มแอร์ต้องไปเพิ่มเองนะครับ นี่ เบิ่งน้ำดู ถ้าเบิ่งน้ำก่อนดันบ่ โอ้โห น้ำนิ่งๆเลยครับ น้ำไม่ดัน อืม เบิ่งเครื่องบ่นี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล สตาร์ทเครื่องนิ่งๆเลยวันเถอะ อืม นี่ ให้เบิ่งกันใกล้ๆครับ เป็นทางเลือกนะเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อสนใจอยากได้รถกระบะไปใส่เข้าฮั้วเข้าสวน ในราคาพิเศษในราคาที่จับต้องได้ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนครับ นี่ดับปรึบเรียบร้อยครับ อืม ฮึบ นี่ ตัวนี้พร้อมใช้งานพร้อมลุยกันเลย ขายกันราคาพิเศษ เพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น <laughs> เอาได้ยินนี่บ่ผิดนะครับ เอาย้ำอีกที่ครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับรถกระบะ Mitsubishi Aero Body ไซโคลน แอล สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ สิได้หารถกระบะสภาพดีๆ สีสวยๆ พร้อมใช้พร้อมลุย มาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ